เอาอัดอั้นอัดอั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยเลิก ผมก็อัดอั้นมากเลยนะครับผม ต้องบอกว่า ตอนนี้เหงื่อแตกเต็มเลยขออนุญาตถอดเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม ทิชชู่ทิชชู่ ขอบคุณครับ อ้าว วันนี้ ขอบคุณครับ ขอเสียงมวลมหาประชาติ่งนิดนึง เฮ้ยเธอเฮ้ยเธอมีเสียงแค่นี้เหรอขอเสียงดังๆเลยเลย ให้คนเดินผ่านไปเขาผ่านไปผ่านมาเขารู้ว่าผมมาร้องเพลงอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับผมสวัสดีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็หยุดดูจากตรงนี้ด้วยนะครับผม CD GUNTEE เดอะสตาร์10นะครับสวัสดีครับ ครับผม เมื่อกี้เอาเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรมาไว้เพลงแรกเลยกล่าวไว้ทุกคนสนุกเต็มที่รับรองว่าวันนี้ชิคกดาวฟาฟิลจักรดิวติ้งหน่องแน่นอน นะ ใครพร้อมจะเฟี้ยวเงาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นจุกครู่ขอเสียงหน่อยเร็ว ผมก็พูดอะไรของผมไปเรื่อยเปื่อยนะอย่าไปสนใจมากนะครับผมอยู่กับผมมีแต่ความสุขทั้งนั้นสาระอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ ครับ วันนี้มีเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันได้ร้องเพลงตรงนี้ถึง30นาทีเลยทีเดียวเชียว พูดจริง จริงดิ นะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ขนป้ายไฟมาเชียร์กันด้วยอย่าง คับคั่งอย่างทุกครั้งนะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากเมื่อกี้นั่งอยู่บนรถตู้เห็นป้ายไฟตั้มซีดีด้วย ใช่ไหมไหนแฟนคลับพี่ตั้มแล้วก็แฟนคลับผมขอเสียงหน่อยได้เปล่า วันนี้ อย่าคิดดังนิดนึงนะครับผมอย่าคิดดังนิดนึงวันนี้พี่ตั้มพาเชื้อตามด้วยเดี๋ยวลูกจะหูหนวกเอา ยังเด็กอยู่ด้วยนะครับผม ฮะก็ขอบคุณมากที่ทุกคนยังคอยเชียร์ผมแล้วก็เชียร์พี่ตั้มอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะไปงานไหนก็รู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นป้ายไฟที่น่ารักได้เห็นรอยยิ้มที่น่ารักของทุกคนแบบวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆวันนี้เตรียมเพลงมาเยอะแยะมากมายนะครับผมให้ทุกคนได้สนุกกัน นะฮะผมในอะไรเพิ่งเพลงแรกจะมาเหนื่อยกันได้ยังไงแล้ว ใครยังแรงเหลือขอเสียงหน่อยแล้ว โอเควันนี้อยู่กับงาน VR อาเซียนทั้งทีนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ เหมาะกับผมมากจริง นะครับผมด้วยชื่อเพลงซิงเกิลแรกของผมก็บอกอยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่ international มาก ออกเสียงลูกบ้างไม่แน่ใจนะครับผมก็เพลงแรกนะครับผมที่ ผมมีโอกาสได้ร้องก็คือซิงเกิลแรกของผมเองต้องบอกว่าถ้าใครเปิดท่อนฮุกมาเนี่ยนึกว่าเพลงสากลเลยทีเดียวเชียว หรือไม่จริง นี่ไง ไม่เห็นด้วยกับผมเลยสักคน <laughs> นะครับผม ลองร้องท่อนฮุกให้เขาฟังกันนิดหน่อยเผื่อใครยังไม่เคยได้ร้องใครยังไม่เคยได้ฟังกัน one two three let's go I miss you
อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา
เป็นไงครับผมหน้าม้าผมดีจัดนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะที่ ร้องกันอยู่กลุ่มแค่นี้หวังว่าสักวันหนึ่งคนร้องจะเพิ่มขึ้นในทุกวันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังซิงเกิลแรกของผมนะครับผมวันนี้เอามาให้ร้องได้ทุกเอามาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมก็ขอให้เปิดไฟอะไรนะเปิดใจฟังกันนิดนึงนะครับผมลองไปฟังกันดูครับ I miss you ครับผม